สไปดีเนาะอยู่กับโมบายเจนมาในบทบาทของนักสู้เอ็กบ็อกเนาะมาเบิ่งกันปะจากที่ว่าห่างหายไปนานสเลเกอรมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดไดนะจะมายังนี้เอ้ยอียะมียะ,ม,ยะ,ม,ยะ,ม,ยะมียะนี่ว่ามาดิครับก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับเผาเผาเผามา,มามเลย เข้ามาเลยเห็ดมันเห็ดมันเลยล่ะน,น่นสวยมาดิครับสองตัวหนึ่งมาดิครับอือหือเรียบร้อยเลยสวยเลยล่ะมาดิครับมาดิครับอย่ามาดิครับ มันละกานั่นเกาะมาแล้วเกาะมาแล้วเก็บ่านไฟกันโอ้โอโกระวินกระวินกระวินมาเด็กกระวินแหน่แน่แน,น,น่ตายได้หันตายได้หันตายได้หันเข้าจะได้เข้าเจ้าได้ไฟได้นี่หรอไฟได้ไ โอ้บ่ไฟได้เนี่ไฟได้เนี่นนอะไรอ๋อพระเฒ่าเจา้าใดมาดิก็มาดิมาดิพูดลับเมาพูดลับเมาคิดเลยลาจะเห็นอยังเลยลาโอ้โอ้โอ้เลยลาถอยแม่ถอยแม่โอ้ขอโทษเลยลายลายสวยบ๊วยดอกเด้อคือ แนะ่แนะ่แนะ่แน่แน่ยอดเอายอดเอาเข้ามันเข้ามันแนะ่เข้ามันเข้ามันเข้ามันเอ้ไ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 อ้แนะ่เข้ามันเข้ามันหุ่นลับเมาเอาเด็กๆเข้ามาก่อนแนะ่เดือดสี่แล้วเข้ามันสัลลบ,บ,บยู่นี่บ,บอยู่ไซ ยูนี่ยู่นี่มันอยูนี่มันยูนี่เยละมัยิ่งปนใหจ่สิบาดูบึมจบไปดูมันยูปยานหรอวะเ่เลยละเอาเบาเลยละเน่เน่เน่คอยเผาจะได้บึมรถได้บึมรถได้บึมรถได้เ่เน่มานีบ้ะเน่เน พ่อหัวทันเจ้าแน่ติดเลยแน่เจ้ายาเจ้ายาแน่เกาะมาแล้วทางเฮาบ่ฟาร์มเลยเนาะเ <c oughs> ดี๋ยวหลอดมาปุนเด้เนาะหลอดแถวป่านี่มุนอิปุ่ยเลวเนี่ยวัีไฟฟาร์มลบอบ่เป็นยังอา้าว มีย่าอยู่นี่มีย่าอย่นี่ล,ะล,ะละาลาบาดาเอาคนเบาเอาผนเบาลายลาทำไหมมาวยมาขอมา้ดวยโอ้ม่มก,กัดออกว่ายิงคลิปเข้าคลิปนดหน่อยนี่ก่อนนะเข้ามันเข้ามันเข้ามัน นั่นลออราก็เอากระฟามก่อนซะเรือเทาบมีเดียเด๋ยวจะน้อย,ยกระบินมากลัมาดีครับกลับมาดีครับเอาบัหลุมบ้ะโอ้ผลมานี่แล้วมากระบินมาค่อยกระบบไปคอยอยู่ในป้อมนี่แหละ

ไอ้เจ้ายาเจ้ายาคอยเฝ้าเจ้าได้ครับกัน <c oughs> จ้าน่อยตายได้สัตด,ดาวได้เจ้าหน่อยเลืดอดคนใจเย็นบัดังไปแม่บัดังเจ้าอยู่อย่างนี้อ่าฮะบัดังปลิ้นบ่เดี๋ยวจ้น่อยแบนสเสลออยเจ้าสวย บังค่อยแดนได้เจ้าบดังเจ้าบลินนะเออเจ้าฟาร์มละแม่อนาทีเจ้าโอ้อกลางหวนแท่นออทางเทิงคือมิดแท้มิดคือพี่ภาษาหนว้ยโอ้อกลางหวนหวนแท้ๆไว้เข้ามาห้าหล้วบอลไว้ยี่นี้ปะ มะเอกลมาดิก็มาดิครับกมาดิครับับมาดิครับก็มาดิครับเท่าหมดเลยเด้ก็มาดิครับมาดิครับก็มาดิครับไม่อยาดก็ับมาดิครับก็มาดิครับตายหลบซ่องได้จะหน่อย

นี่นี่นี่นกลับกันกลับกอนสันเอ้ยสาหน้าลิงไปไปไปเอ้ยสันรับว่เอาับบกันจากตัววาขอบบบกันจากตักันนะ เอ้ยเอาปอมเทิงฮั้นเอ้ยสนระเบาะัดไปพวกเจ้าโอ้สันเั้น่ะสันขัดขวางเจ้าหน้าทีเด้วยสันเด้อเจ้าปรับกันเอาซองปรับเลยดสุดเฮ้ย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 สันเฮ้ยเฮ้ยเโอ้ยดวอาวมียา จะเห็นยังคนค่อยมียะนั่นเออไปหาตัง,านะางเทิงก่อนนะตั้งเทิงก็อจมนใช่ไหมนันงเทิงคือจีมนใช่ไหมังเทิงกระจิมวนใช่ไหมไปหาเขาก่อนนะ เข้ากันนะจิมวนใช่ปาบันเถิงเ้าหมดเลยเ้าให้หมดเผาให้หมดเอาให้หมดเลยเอาปับมันเอาปับมันนั่น เจ้าัการลอดบ่เอ้ยบินมาแล้วอ่าบ้าว้าหมออือเราไปกลางแม่สนาโอ้เตะเตะเตะ ไปเซฟมาเจ็บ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 มามามาควมีเกาะได้ควรมีเกาะได้เอาเรลลี่มามาบ่มาบ่เจ้าบ่คว้าไปเห็นเจ้าบ่เจ้าเป็นแมวมองบ่เจ้าจ้องมองมองมานี่

เจ้ามียานะมาไหมฮัมมเขาเิีนนะะี่เจ้าบไว้เขาเด้อบอกกันเนด้อนานๆวัาละนะไป่ยังคน,นดเดียวสันเออโอ้บรังบรังเหรอ สัตวไปบารังเออสวยโอ้สังเออสักก่งก้างอ้าแต่มาไม่หัวค่อยยังอยู่นี่บัดนี่การไปที่รอดนะบาดังไปไนะปไปไปบาดัง,ปปดงมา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  ซันเบา,าสันบ่ยอมตีรอดนะบดังไปม,มันค่อยตีรอดเพื่อเดียวได้ก็ตีแล้วนะเนี่ยนะ

ใช่ใๆๆๆช่ใอยเล่นเๆมล่นปอมปมปมปมขาจะไปเอารอดเดี๋ยวขึ้นทางเทิงก่อนจะไปทางลุมเด้อไปทางลุมเด้อ ồ tô ồ ồ Đi đúng phải đô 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 mình là đô ba taaaa ô, bà vay đấy <laughs> oh, bà vay đấy đau nị nào, bà vay đấy chơi nhá hết ba chơi hết ba ô, xăng tự vô <laughs> อืนจัดการมันละแม่หนึ่งหนึ่งใส่กันแล้วแม่โอ้โหแลนนี่เห็นยังแลนนี่เลดี้ตายแล้วเดี๋ยวแลนนี่มันเห็นยังเลดี้นะปิดแก็บซื่อๆนะมาสันไฟกับพ่อยดูสันมาดูไฟกับพ่อยดู เดียวเดียวก็ค่อยเดี๋ยวดูนอ่นไดกคลังห่าของเพิน่นเขาอ,อยู่ใส่อยู่นี่แหละอยู่ปาีหลยนี่นเรามีพลังเสกปาอีกแ,แล้วะขับขึบบ้นปกหัวในบานล่ะนะเรียบร้อยรวมตัวกันแหมพเจากก้าป่ะนี่เอาเสกปลาให้เนี่สันอยู่หันป่ะนี่

เอ้อยเอ้ยเอ้ยถืดดาวน่ะนางสางเอื้อสั่งมุนอีกคุยจอมโอ้โหเบวเบลวว้ายว้ายเขาเป็นเลิกคนแล้วกู้าตายแล้ววันนี้นะเยือยเหรอเกมนาะ kau bayi kau dog, lalu nih, hmm, nah. tenang แจ็คแล้ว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 อร์มพอีแจ็คแล้วห <c oughs> ยาบอีกแล้วโอ้ยบทัน <c oughs> อยอมแท้ๆคันเป็นแล้วนี่ <c oughs> โอเคอเกมมีแพมีชนะเราเป็นยัง <c oughs> <c oughs> กันดดาสนระบ้อ <pec> คาท์เทยบัดนั้นสุดยอด